สวัสดีค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกรุณา Talk to Me นะคะวันนี้จะชวนคุยกันถึงเรื่องโอกาสในการหางานทำโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังจะจบจากปริญญาตรีนะคะหรือว่าน้องๆที่กำลังจะเลือกเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะคะว่าสาขาอะไรที่จบมาแล้วเนี่ยจะมีโอกาสในการทำงานมากที่สุดที่เลือกเรื่องนี้มาคุยกันนะคะเพราะว่ามีงานวิจัยของ TDRI หรือว่าสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยที่ระบุนะคะว่าในปีนี้ 2557 จะมีนักศึกษาที่จบปริญญาตรีตกงานมากที่สุดในรอบ 10 ปีนะคะเป็นตัวเลขถึงกว่า 150,000 คนหรือคิดเป็น1ใน3ของคนที่จบปริญญาตรีทั้งหมดคำถามก็คือว่าทำไมในปีนี้จึงมีการคาดการณ์ว่าจะมีคนจบปริญญาตรีตกงานมากที่สุดนะคะแล้วทำไมความเชื่อที่เราคิดว่าการเรียนสูงๆจะมีโอกาสได้งานทำนั้นจึงไม่ใช่ความเชื่อที่ถูกเสมอไปนะคะวันนี้ดิฉันเชิญนักวิจัยที่ทำเรื่องนี้มาพูดคุยกันติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ เข้ามาช่วงนี้ดิฉันจะพาไปหาคำตอบและคำอธิบายนะคะว่าทำไม แนวโน้มของคนที่ตกงานเนี่ยจะอยู่ในระดับคนที่จบระดับปริญญาตรีหรือว่าอุดมศึกษาซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่สวนทางกับความเชื่อที่เราเคยเชื่อกันนะคะว่าเรียนสูงเนี่ยจะโอกาสมีงานทำมากกว่านะคะวันนี้คนที่จะมาพูดคุยและอธิบายในเรื่องนี้ก็คืออาจารย์ดร.ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ท่านเป็นผู้อำนวยการวิจัยการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยหรือว่า TDRI ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ฉันบอกไปว่าตอนเด็กๆเนี่ย ตัวอย่างของดิฉันอันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อจะบอกว่าให้เรียนเยอะๆเรียนสูงๆจะได้มีงานดีๆทำ
ครับ
แต่ว่างานวิจัยที่อาจารย์เพิ่งจะเผยแพร่ออกมาเนี่ยมีตัวเลขสถิติที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มคนที่ตกงานแนวโน้มมากที่สุดเนี่ยจะเป็นพวกที่จบปริญญาตรีพวกที่เรียนสูงอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นผลต่อเนื่องสะสมมาเป็นเวลานานเนาะ
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยในช่วงที่อุปสงค์นะฝั่งด้านการเติบโตของเศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วตำแหน่งงานมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปตามไอ้สถานะทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันความต้องการคนในระดับทุกระดับนะก็ได้รับการจ้างงานนะฮะ ตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับปริญญาตรีนะฮะ
คือเรียนอะไรมาเนี่ยตลาดต้องการหมดใช่ไหมคะค่ะ
ก็ ได้ ยังต้องการหมดถึงทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมันอัตราการว่างงานมันต่ำมาก นะฮะแต่ว่าภาพเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนี้พอสมควรนะฮะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย เราไปหลงได้ปลื้มกับการที่เราเร่งเศรษฐกิจทางด้านที่ใช้อุปสงค์ของแรงงานระดับล่าง
แปลว่าก็คือตั้งโรงงานผลิต
ชั้นประกอบฮะประกอบซึ่งใช้แรงงานต่ำกว่ามัธยม
ส่งออกประกอบใช่ไหมคะ ค่ะ
เราใช้แรงงานต่ำกว่ามัธยมประมาณ 68-69% เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยโตด้วยคนที่มีความรู้ตั้งแต่มัธยมขึ้นมาประมาณสัก2 ใน 3เท่านั้นเองไอ้1 ใน 3เท่านั้นเอง2 ใน 3เป็นระดับกลางระดับล่างนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันผิดฝั่งผิดฝาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปริญญาตรีเราก็ เรียนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะโดยที่เราไม่ได้หยุดนะฮะทุกคนพ่อแม่ ก็อยากจะให้ลูกเรียนสูงขึ้นแต่หลักการตรงนี้ไม่ได้ผิดนะฮะตามหลักเศรษฐศาสตร์
คืออะไรก็ตามขอให้ได้ปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย
ใช่ฮะใช่ฮะเพราะว่าหลักการทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันคำนวณทุนมนุษย์เนี่ยว่าทุนมนุษย์ในระดับปริญญาตรีเนี่ยจะได้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยสูงกว่าระดับการศึกษาอื่นๆ
ค่ะ สูงกว่า ค่ะ
นะฮะซึ่งมันได้เฉพาะคนที่ได้งานทำ งั้นถ้าคนที่ไม่มีงานทำไอ้ผลตอบแทนประโยชน์ระยะยาวแบบนี้ในช่วงชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครบอกเขาตั้งแต่แรกนะเพราะปกติแล้วเนี่ย ในประเทศที่สามารถจะปรับตัวทางฝั่งอุปสงค์ได้เนี่ยเขาจะค่อยๆใช้คน ไปเรื่อยๆในระดับที่ค่อยๆเติบโตไปนะฮะโดยเฉพาะในระดับสายช่างเนี่ยหรือสายโพลีเทคหรือสายเทคนิคเนี่ยเขาจะใช้เยอะแล้วก็ปริญญาตรีก็เป็น
ค่ะ
by product
ค่ะ
คือจะไปได้ปริญญาตรีเมื่อไหร่ก็ได้เอาผลงานที่ได้ทำงานไป accredit หรือไปอะไรก็แล้วแต่เป็นหน่วยกิตแล้วก็
ซึ่งเราจะเห็นลักษณะแบบนี้ในประเทศในยุโรปเยอะ
ครับ ในยุโรปใช่ครับเยอรมันใช่ใช่ครับใช่ครับซึ่งเราคงถอยลำบากเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปริญญาตรีของเราเนี่ย
เยอรมนีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะ
มันไม่ได้หมายว่าไม่ได้ใช้งานนะไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าปริญญาตรีเนี่ยในสัดส่วนของพีระมิดที่เราจ้างงานเนี่ย
ค่ะ
ในสามเหลี่ยมเนี่ย
ไปอยู่ข้างล่างซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
มันอยู่ข้างล่างและส่วนบนเนี่ยมันแค่ 14% เอง
แปลว่าปีหนึ่งเมื่อสักครู่ ลืมบอกไปนะคะว่าตัวเลขที่อาจารย์ทำวิจัยมาเนี่ยนะคะก็คือว่าปีหนึ่งเนี่ย ในปี 2550 อาจารย์คาดการณ์ว่าคนที่ตกงานระดับปริญญาตรีเนี่ยจะมีประมาณ 150,000 คนที่อยู่ในจบชั้นมัธยมเนี่ยจะตกงานประมาณ 200,000 ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าวุฒิการศึกษาอาจจะไม่
ครับ
ไป แมทช์นะคะกับงานที่ต้องการแต่ว่าที่ตกงานน้อยที่สุดก็คือกลุ่มตรงกลางปวช ปวส
ครับ
ที่จะกลับมาถามอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตลาดแรงงานของเราส่วนใหญ่ต้องการตรงกลางไม่ได้ต้องการข้างบนหรือว่าข้างล่าง
ที่จริงแล้วเนี่ยในอดีตก็ยังต้องการเดี๋ยวนี้แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังต้องการคนในระดับ ต่ำกว่ามัธยมลงไปเนี่ยอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะเนื่องจากเราไม่สามารถจะปรับตัวด้านโครงสร้างของอุตสาหกรรมหรือบริการเราได้รวดเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนนั้นก็ยังมีแต่ว่าจำนวนนั้นไม่มีคนจบออกมาผมยกตัวอย่างนะว่าคนจบการศึกษาในระดับม.ต้นเนี่ย 740,000 แต่ออกสู่ตลาดแรงงานแค่ 64,000 คนเอง
ที่เหลือไปไหนคะอาจารย์คะ
ที่เหลือไปเรียนต่อไงฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะคนที่จะตกจากระบบเท่านั้นถึงจะมีคนให้เราใช้ในระดับมต้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะมต้นเขาก็ไปต่อมปลาย
อ่า
คนที่จะออกมาจากระบบแล้วเอาวัยเท่ากับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ก็ต้องอายุถึง 17-18 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ ต้องตกจากระบบอีกระดับหนึ่งระดับมัธยมปลายหรือตกจากปวชซึ่งปกติแล้วมีคนตกจากระบบเนี่ยนะฮะประมาณแสนกว่าคน
ค่ะ
ตั้งมต้นถึงมปลายทั้งสายสามัญและสายชีวะเนี่ยคนเหล่านี้พออายุถึง
อืม
17-18 ปีเขาก็เข้าสู่ตลาดแรงงานอันนี้แต่ว่ามันมีจำนวนน้อยเพราะส่วนใหญ่ก็กลับเข้าไปเรียนหรือไม่กศนก็รับพวกนี้ไปแล้วก็ไปเรียนต่อขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนถึงจะมีการขาดแคลนทางด้านแรงงานเกิดขึ้นในส่วนระดับล่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงมันจะดีขึ้นแต่ภาวะขาดแคลนคนระดับล่างยังมีอยู่
ยังมีอยู่
เราถึงไปใช้คนที่ต่างด้าวมาใช้2 ล้านกว่าคน
เพื่อนบ้านนะคะค่ะ
เอามาแทนในส่วนที่เราส่งเรียนขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ดันขึ้นไปเรียน มัธยมปลายแล้วมัธยมปลายก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องเข้าปริญญาตรี
ซึ่ง
นะมหาลัยปิดมหาลัยเปิดนะฮะ
ปริญญาตรี ก็ตกออกมาก็ตกงานเพิ่มขึ้นอีก
ก็ตกงานเพิ่มขึ้นฮะอย่างปีที่แล้วกับปีนี้ผมดูตัวเลขไตรมาสแรกเนี่ยนะฮะ ไตรมาสแรกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรา ว่างงานนะฮะประมาณ1 จุดเรียกว่าปริญญาตรีนี่ว่างงานประมาณ 1.66% นะฮะ
แสดงว่าจบมา100 คนตกงานเกือบ2 คน
ในปริญญาตรีที่
ค่ะ
จบมาใช่ปริญญาตรีเราจะมีคนที่ตกงานอยู่ 64,000 คนเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ปีนี้ขึ้นมาเป็น 77,000 คน
อืม
นะเพิ่มขึ้นเป็น 2% หมายว่าตัวปริญญาตรีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะจากปีที่แล้วกับปีนี้คราวนี้ปีที่แล้วเนี่ยเหตุที่ทำไมปริญญาตรีเนี่ย ตกงานเพิ่มขึ้นก็คือความสามารถในการดูดซับแรงงานเนี่ยปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนปีที่แล้วแล้ว
อ่า
นะเพราะว่าตัวของการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ย มันโตแค่ 2.7 2.8 2.9% เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีนี้เนี่ยขึ้นมาจนปลายปีแล้วเราก็ถูกกระทบด้วยกิจกรรมหลายอย่างเนี่ยนะกีฬาสีเนี่ยพอมาถึงปีนี้นะผลกระทบมันปรากฏออกมาในไตรมาสแรกแล้วผลของกีฬาสีเนี่ยมันปรากฏทำให้การเติบโตเศรษฐกิจไม่สามารถจะดูดซับแรงงานใหม่คิดดูแรงงานใหม่ที่ออกมาสู่ตลาดทุกปีมันเยอะนะฮะหลายแสนคน
แต่อยากจะถามอาจารย์ตรงนี้เมื่อสักครู่เราคุยกันดูเหมือนว่ามันมี2เรื่องที่พันกันอยู่
ครับ
อันแรกอาจารย์บอกว่าเป็นเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
ที่มันเรื้อรังยืดเยื้อมานานจากปัญหาการเมืองเนี่ยทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นชะลอเพราะนั้นการจ้างงานก็น้อยลงเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะแต่ว่าอีกอันนึงก็คือว่า
เป็นธรรมชาติฮะ
ตลาด แรงงานเนี่ยไม่ได้ต้องการ คนที่จบปริญญาตรีที่ตกงานเยอะๆเนี่ยคือไอ้ความต้องการของตลาดแรงงานเนี่ยมันไม่ได้ ตรงกับที่เขาเรียนมาอาจารย์อะไรมันค่ะ
คือที่ไม่ตรงมันจะมีสองเรื่องนะในส่วนของปริญญาตรีเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือว่าปริญญาตรีที่
ค่ะ
โอเคมีจำนวนมากจริง
ค่ะ
แต่คุณภาพไม่ถึงก็มีอีกส่วนหนึ่ง
เป็นปัญหาหนึ่งคุณภาพค่ะ
นะฮะเรื่องคุณภาพของปริญญาตรีอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ตรงสาขา
ค่ะ
ที่เรียนนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยใน10อันดับที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ยนะคือหมายว่า เขาเรียกว่าความไม่สอดคล้องกันระหว่างคนที่จบปริญญาตรีมากับลักษณะงานที่เขาจะทำนะผมก็ไปทำวิจัย
ค่ะ
และก็พบว่าสาขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นสาขาทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์นะไม่ใช่สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์แต่เขาบอกว่าประเทศที่มันเจริญแล้วนี่นะฮะถ้าจะ ถ้าจะ ข้ามจากประเทศที่กำลังพัฒนาขึ้นมาประเทศพัฒนาแล้ว
ต้องมีวิทยาศาสตร์เยอะๆฮะ
มันต้องใช้คนสัดส่วนเพราะใน10เนี่ย3กลุ่มเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์อีก7กลุ่มนะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เป็นกลุ่มทางด้านสังคมศาสตร์แต่ก็โอเคละมันก็พอรับได้เพราะว่าของเราเนี่ย สาขาที่มีสัดส่วนของความต้องการสูงในตอนนี้คือสาขาด้านการท่องเที่ยว ที่ใช้ปริญญาตรีมาก
ซึ่งมันก็เป็นสายสังคมศาสตร์ใช่ไหมฮะอาจารย์เป็นสายบริการค่ะ
สังคมศาสตร์ใช่เพราะเขาไม่ต้องมา เพราะมันไม่ใช่สาขาเฉพาะคือคนอาจจะจบบางสาขาอื่นแล้วก็มาทำงานในสาขานี้ได้แต่สาขานี้ก็ไม่ได้หมายว่างานมันนิ่งก็อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรทำให้นักท่องเที่ยวลดลงไป
ค่ะ อืม
ต่างๆพวกนี้นะฮะมันก็จะมีปัญหา ลามไปถึงกลุ่มที่เป็นโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารเรื่องทัวร์เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมัคคุเทศก์ทั้งหลายเนี่ยส่วนนี้มันก็จะลดลงไปคือมันจะสวิงมากนะฮะมันทำให้งานในปริญญาตรีในส่วนเฉพาะปริญญาตรีในส่วนนี้นะฮะก็ที่จริงเขามีความต้องการมากนะแต่ว่าไม่สามารถ จะดูดซับเข้าไปได้
ตกลงเรียนมาไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการอันนี้คือปัญหา
ก็มีปัญหาแน่นอน นะเรียนเปอร์เซ็นต์สูง โดยภาพรวมนั้นเรียนไม่ตรงประมาณ 37% ปริญญาตรี
37%
ฮะไม่ตรงสาขาที่ควรจะเรียนฮะ
โอ้โหเยอะนะคะอาจารย์ฮะ
เยอะฮะถ้าคิดเป็นสาขาย่อยบางสาขาเนี่ยสูงขึ้นไปถึง
เช่นอะไรบ้างคะ
53% สาขาเกษตรศาสตร์ สังคมศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์นะฮะหรือว่าสาขาแม้แต่วิศวกรรมศาสตร์เองเนี่ย นะก็ยังมีคนที่เรียน คุณภาพไม่ค่อยถึงฮะ 48% ที่ไม่ใช้งานไม่ค่อยได้
โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้น ก็
คือมันสองประเด็นพันกันอยู่นะอาจารย์ก็เรื่องคุณภาพกับเรียนมาไม่ตรงใช่ไหมคะสองอันนี้
มันมีปัญหาใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับคือในศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยมันก็มีที่ไม่ตรงภายในก็มีนะฮะ
ค่ะ
คือยกตัวอย่างวิศวะมันก็มีหลายสาขาใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
สาขาไฟฟ้าสาขาวิศวะโยธาสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆพวกนี้ในกลุ่มข้างในเองมันก็มีส่วนที่ไปได้ไปไม่ได้เหมือนกันนะฮะถ้าจะเฉพาะเกินไป ถ้าตลาดของเรานี่ไม่ขยายในส่วนที่เป็นสาขาเฉพาะ
อืม
ก็ดูดซับคนพวกนี้เข้าไปไม่ได้ทั้งที่สาขาพวกนี้จะมีเรียนไม่ตรงสาขาเนี่ยนะในเรื่องของ matching เนี่ย ถ้ามีตำแหน่งงานเขาจะได้งานเกือบหมด
ค่ะ
และเป็นสาขาที่ถือว่า ความไม่สอดคล้องกับตลาดแรงงานเนี่ยต่ำนะฮะต่ำ
เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างที่ฉันตอนที่จะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะต้องดูละเอ๊ะว่างานไหนที่โอกาสที่มันจะเยอะที่สุดนะอันที่หนึ่งคือเราชอบอะไรด้วยใช่ไหมแต่ที่สองก็คือต้องดูโอกาสในการทำงานด้วยถ้าเกิดไอ้ที่เราชอบเนี่ยแต่ว่าโอกาสในการทำงานในบ้านเราเนี่ยมันคงริบหรี่หรือไม่มีเนี่ยเราก็อาจจะไม่เลือกเรียนใช่ไหมแต่ว่า
ชอบก่อนใช่ ใช่ ครับ
ทำไมเด็กสมัยนี้ถึงเลือกที่จะเรียน ในสิ่งที่ตลาดไม่ต้องการนะอาจารย์คะ
ก็ไม่รู้โทษคนแนะแนวมั้ง <laughs> คือคนแนะแนวนี่ไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะคนแนะแนวจะต้องรู้ทั้งเรื่องของการศึกษาและเรื่องของตลาดแรงงาน แล้วคราวนี้ตลาดแรงงานเราเนี่ยมันผันผวนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าในเทรนด์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วดูมันจะก็ smooth นะโตได้ 4-5% 6% 7% นะมันก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะโดยเฉพาะสาขานำอย่างสาขายานยนต์และชิ้นส่วนสาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกนี้หรือกลุ่มเคมีทั้งหลายเนี่ยนะกลุ่มพวกนี้
ซึ่งบ้านเราเป็นฐานการผลิตเยอะนะคะค่ะ
ฐานการผลิตฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังทำให้สามารถจะดูดซับแรงงานในช่วงที่มันบูมขึ้นไปได้ใช่ไหมรถยนต์เราเคยผลิตตั้ง 2.43 ล้านคันเนี่ยในปีที่บูมสุดๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นใช้คนที่มีคุณภาพค่อนข้างเยอะ อุตสาหกรรมตอนนี้นะฮะในกลุ่มยานยนต์เนี่ยก็ถึงแม้ว่าการดูดซับปริญญาตรีเขาจะไม่มากเหมือนสาขาอื่นแต่ไซส์ของจำนวนที่เขารับเนี่ยเยอะนะฮะเขาจะใช้ปริญญาตรีมา 18%
ค่ะ
เพราะใน 18% เนี่ยก็ถ้าเราอยากจะได้งานในสาขานี้ก็เป็นสาขาที่สามารถที่จะเข้าไปได้นะมันมีสาขาอื่นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ
วันนี้ให้อาจารย์เป็นอาจารย์แนะแนวเลยดีกว่าว่าถ้าสมมติเด็กๆดูอยู่เนี่ยกำลังจะเลิกเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดแรงงานก็ไม่นิ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะคะแล้วก็ภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจโลกก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะทีนี้ปัจจัยในการจะประกอบพิจารณาว่าเราจะเรียนอะไรมันสำคัญมากอาจารย์ลองพูดนิดนึงว่า
ฮะ ครับ ครับ คือ อันนี้ก็ไม่ถึงกับจะเป็นหมอดูหมอเดาด้วยนะมันจะมีหมอเดาอยู่ส่วนหนึ่งเพราะอะไรฮะเพราะว่า
ค่ะ
กว่าเด็กจะจบเนี่ยนะปริญญาตรีเนี่ยมันเริ่มแล้วกว่าจะอีก4 ปี
มันก็จะเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน
มันตลาดมันสวิงได้ใน 4 ปีนี้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเหมือนที่ว่าสาขาที่คุยกันก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้คือสาขาทางด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียกว่าข่าวสารคอมพิวเตอร์แล้วก็
ค่ะ นิเทศศาสตร์ประสานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เทคนิคเนี่ยมันปนอยู่ในสาขาเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ว่าขาดแคลนมากในช่วงนี้นะถือว่าเป็นขาดแคลนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุด 16% ไอ้ 6ไม่ใช่
โอ้
66%
66เหรอคะ
คือหมายว่าตีเป็นความขาดแคลนเนี่ย 66% ก็ต้องการคนประมาณถ้าเป็นจำนวนอาจจะไม่มาก
โอ้เยอะมากเลยนะอาจารย์
2,000 กว่าคนนะตอนนี้
ค่ะค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือตัวเลขที่เราเห็นขณะสาขาอื่นนี่ที่ต้องการอย่างขายส่งอย่างเงี้ยต้องการปริญญาตรีนะ 5,000 กว่าคน นะฮะหรือว่าขายส่ง นะฮะซ่อมบำรุงจักรยานต่างๆพวกนี้1,000 กว่าคน
ค่ะ
สาขาที่มีความต้องการมากคืออย่างอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องการปริญญาตรี สาขาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใช้ปริญญาตรีประมาณสัก 47%
ค่ะ
นะฮะแต่เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึง 66% เนี่ยคือ ใช้ปริญญาตรีนะฮะ คือสาขาที่ว่าเนี่ยไม่ใช้ต่ำกว่าปริญญาตรี
ระดับอื่นไม่
ใช้น้อย
ค่ะ
นะถ้าสาขาที่กำลังพูดถึงคนปริญญาตรีเนี่ยที่เกิน 30% เนี่ยนะสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์ก็มีวิทยาศาสตร์และเทคนิคนี่ก็เทคนิคการแพทย์อะไรพวกนี้หรือเทคนิคที่ใช้ในห้องแลบต่างๆพวกนี้ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ได้งานง่ายเพราะสัดส่วนปริญญาตรีสูง
ตกลงที่จะได้งานง่ายในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีวารสารศาสตร์นิเทศศาสตร์
ครับ ครับ ครับอันนั้นเป็น number one เลย
number one นะคะแล้วก็มีอะไรคะอาจารย์คะ
ครับ คืออันที่ต้องการคนน้อยนิดนึงนะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะแปลกใจคือสาขาบันเทิงนี่นะฮะใช้ปริญญาตรีเยอะนะฮะ เกิน 25%
อันนี้ก็ใช้เยอะบันเทิง
แต่ใช้ แต่น้อยใช้คนน้อย
อ๋อใช้คนน้อย
ตอนหลังมามีโปรแกรมต่างๆเยอะใช่ไหมมีดิจิทัลมีอะไรต่างๆทีวีดิจิทัลเนี่ยต้องการทำโปรแกรมทำอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องการคนมาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักบันเทิงทั้งหลายนันทนาการหรือว่าศิลปะเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะเยอะขึ้นแต่โดยหลักการนี้สาขาที่ใหญ่ที่สุดในการจ้างงานของบ้านเราเนี่ยคือสาขาขายส่งขายปลีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซ่อมบำรุงสาขานี้นะฮะถึงแม้จะใช้ปริญญาตรีไม่สูงนักนะฮะประมาณ
ขายส่งขายปลีก
17-18% แต่ว่าจำนวนปริญญาตรีที่อยู่ข้างในเนี่ยที่ต้องการเนี่ยเยอะ นะฮะต้องการเป็นเรียกว่าเป็นหมื่น
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า turnover มันสูง
ค่ะ
นะฮะอย่างขายส่งขายปลีกเนี่ยคนเข้าไปทำงานก็เหมือนกับ
เปลี่ยนงานบ่อย
เป็นงานบ่อยนะเพราะฉะนั้นความต้องการมันทำให้ขาดแคลนเรื่องความต้องการมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนเนี่ย คือถ้าหวังจะไปทำงานชั่วครั้งชั่วคราวในสาขาพวกนี้ก็เป็นค่อนข้างฉาบฉวยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสาขาที่ อาจจะยืนในห้องแอร์เป็นพนักงานขายตามร้านอะไรต่างๆพวกนี้นะตั้งแต่ ความรู้ตั้งแต่ปวส ปวชขึ้นไปจะถึงปริญญาตรีนะหรือเป็นหัวหน้างานที่คุมพวกนี้ต่างๆพวกนี้นะฮะก็ยังมีช่องทาง
ชวนอาจารย์คุยตรงนี้ดีกว่าอันดับหนึ่งที่อาจารย์คาดว่าในระยะอันใกล้เนี่ยจะเป็นที่ต้องการของตลาดมากก็คือในสายที่ที่ฉันทำงานอยู่เนี่ยนะสื่อสารมวลชน
ครับ
หรือว่าในอุตสาหกรรมโทรทัศน์เนี่ยแต่ว่า อุตสาหกรรมโทรทัศน์เนี่ยไม่ใช่ภาคการผลิตจริงนะคะ
ต่าง
ทีนี้มันจะมีแนวโน้มหรือว่าโอกาสในการผันผวน สูงใช่ไหมคะอาจารย์คะค่ะ
มีแน่นอนฮะมีแน่นอน คือถ้าเผลอไปเรียนแบบตรงๆเลยนะฮะมันสังเกตดูว่าคำที่ผมใช้เนี่ยเป็นคำเรื่องข่าวสารคอมพิวเตอร์และสื่อสาร
ค่ะ อืม
ต้องมีทางด้านนิเทศศาสตร์
ค่ะ
คือ content ของมัน
อืม
ต้องรู้เรื่อง media และก็รู้เรื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เพราะการเรียนเนี่ยต้องเป็น combination ของสาขา3สาขานี่ถึงจะมีความต้องการ
อืม
เพราะถ้าเกิดไปเรียนแค่สาขาเดียวๆนิเทศศาสตร์เฉยๆก็ไม่ work
ค่ะ
จะไปเรียนแค่ media อย่างเดียวก็ไม่ work เพราะรู้แต่เพราะ media แต่ไม่รู้ content
ค่ะ
ของ media ก็ไม่ work
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสาขานี้ถือเป็น number one เพราะว่าความต้องการเนี่ยนะใช้ปริญญาตรี 68% นะแล้วก็ในแง่ของความต้องการในปีเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะผ่านมาเนี่ยนะฮะมีความต้องการ 3,200 คน นะถัดจากนั้นมาที่จริงสาขาที่ใหญ่เมื่อเรียนเมื่อสักครู่แล้วก็คือสาขาขายส่ง
ขายส่ง
ใช้ปริญญาตรีตั้ง 36% และต้องการประมาณ 10,000 คน
อืม
นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับสูงสุดนะฮะแล้วรองมาก็เป็นสาขาเมื่อสักครู่เนี่ยคือข่าวสารพวก คอมพิวเตอร์แล้วก็สื่อสาร ถัดจากนั้นมาที่ใช้ปริญญาตรีเยอะๆนะเกิน 2,000 คนเนี่ยก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคนิคอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือขายปลีกขายปลีกนี่ก็ถึงแม้จะใช้ เนื่องจากมีจำนวนคนที่ทำงานอยู่เยอะแล้ว
สาขาอาชีพหรือว่าอาชีพที่ต้องการคนเยอะๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมุติคนที่อยากจะเลือกเรียนสาขาวิทยาศาสตร์เนี่ยอนาคตเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ยังดีอยู่
ยังดีใช่ไหมคะ
ยังดีอยู่นะฮะโดยเฉพาะแต่ว่าต้องเรียนให้มันมีคุณภาพคือต้องกลายเป็นคนที่
ค่ะ
competence ให้ได้นะฮะ competence ก็คือต้องมีทั้งองค์ประกอบที่สมบูรณ์ทั้งความรู้เรื่องทักษะและก็ทัศนคติที่ดีที่จะ เรียนในสาขาแม้แต่สาขาช่างก็ตามนะพูดง่ายๆผมใช้คำว่าสาขาช่างดีกว่า
ค่ะ
นะเพราะตอนนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนไปใช้ระบบเทคโนโลยีเยอะเพราะว่าเราต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและต้องการเพิ่ม productivity
ค่ะ
เพราะคิดดูช่วง30 ปีการพัฒนา30เกือบ40 ปีพัฒนาเนี่ยไอตัวไอ growth rate ของผลิตภาพของแรงงานของไทยเราเพียง 2.6 เอง ซึ่งมันต่ำมาก
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเราจะให้หลุดพ้นจาก ประเทศกำลังพัฒนาเขาบอกว่าเราน่าจะขึ้นได้เป็น 6 เป็น 7%
อืม
นะซึ่งการที่จะได้คนอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะมี2ส่วนในการคือคนต้องมีผลิตภาพสูงตัวคนเองก็ต้องมีความรู้สูง
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยตัวฝั่งอุตสาหกรรมหรือฝั่งภาคบริการเนี่ยจะต้องเป็น industry ที่ ที่ใช้ knowledge
ค่ะ
นะฮะต้องมีการวิจัยพัฒนาต้องมีการสร้าง สินค้าต้นแบบต้องมีอะไรต่างๆหรือฝั่งธุรกิจ ที่เรียนสาขา marketing สาขาทางด้านธุรกิจบริหารธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ต้องเกียร์ไปสู่ลักษณะที่ต้องเก่งทางด้าน เป็นเก่งที่เป็น merchandiser ที่เก่งๆนะฮะ
อืมพ่อค้า
คือทางด้านการตลาด
การตลาด
และขณะเดียวกันเนี่ยพวกออกแบบทั้งหลายเนี่ยที่ว่าเป็น creative economy เนี่ยก็ต้องการดีไซน์
อืม อืม
นะฮะก็ต้องการ branding
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ value ของสินค้าสูงทั้งสองฝั่ง ถ้าเป็นสองฝั่งนี้ตัวสินค้ารายได้สูงก็เอามาจ่าย ค่าแรงสูงๆให้กับคนที่จะเรียนในสาขาพวกนั้นได้
ค่ะ
วิศวะก็จะได้ค่าจ้างสูงนะฝ่ายที่ marketing ก็ได้ค่าจ้างสูงแต่ส่วนที่ประกอบเนี่ยเราต้องค่อยๆละลาย
ค่ะ
เพราะส่วนประกอบตรงนี้ 2-3 สาขาที่เป็นสาขา sunset อยู่ตอนนี้ที่เป็นฝั่ง demand นะฮะก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มพวกรองเท้าอะไรต่างๆพวกนี้นะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพวกนี้ใช้คน
ค่ะ
intensive มากใช้คนจำนวนมากนะแต่ว่าในอดีตใช้คนที่ไม่ค่อยสูงนัก
ค่ะ ค่ะ
ความรู้ไม่สูงนักนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันต้องปรับเปลี่ยนใหม่
อืม
คือเราจะใช้คนมากๆอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าค่าแรงมันสูง
ค่ะ
ประเทศไทยเรายกแพลตฟอร์มค่าจ้างไป300หมดแล้วเนี่ยนะมันสูงมากเพราะต้นทุนตรงนี้จะสูงเพราะสังเกตดูอุตสาหกรรม SME เราที่อยู่ได้เนี่ยเราอยู่ได้ในอุตสาหกรรมที่มีครีเอทีฟคือสามารถจะสร้าง branding ของตัวเองสามารถจะใช้
ซึ่งอันนั้นคืออนาคตแล้วเราก็เริ่มจะมองเห็นแล้วแต่ว่าอาจารย์คะ
อนาคต ใช่
เรื่องที่บอกว่าการให้เด็กเรียนหรือว่า มหาวิทยาลัยเนี่ยผลิตคนไม่ต้องการหรือว่าไม่ตรงกับความต้องการของตลาดเนี่ยเราพูดกันมานานแล้วดิฉันเคยได้ยินมานานแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์มีข้อสังเกตไหมคะว่า หลักสูตรมหาวิทยาลัยในระยะหลังๆเนี่ยมีการพยายามที่จะปรับ
คือ
เพื่อให้หลุดจาก
ก็มีข้อเท็จจริงฮะเพราะว่าไทยเราเนี่ยพยายามให้ยกระดับให้เป็นมาตรฐานสากล
ค่ะ ค่ะ
นะเราใช้ระบบที่เรียกว่า TQF นะ Thai Qualification Framework นะซึ่งตัวนี้ก็คือตัวมาตรฐานระดับอุดมศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะของสกอ.เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่จริงเราต้องการทุกระดับตอนนี้แม้แต่ระดับอาชีวศึกษาเองเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานวิชาชีพทางด้าน อาชีวศึกษาและสายวิชาชีพเหมือนกันแต่อุดมศึกษาเนี่ยเอามาใช้เมื่อ4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เราพยายามจะยกระดับอุดมศึกษาขึ้นเพราะว่าเขามองในแง่อุดมศึกษาไทยเนี่ยไม่ได้ติดอันดับโลกมาระดับต้นๆเลย
ใช่ค่ะ
ในเอเชียเราก็ติดค่อนข้างจะเป็นสอง digit อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญว่าเราจะต้องยกระดับมาตรฐานตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่มันยกได้เฉพาะบางกลุ่มของมหาวิทยาลัย
ค่ะ บางที่เท่านั้น
นะมันมีความเหลื่อมล้ำกันมากในมหาวิทยาลัยของบ้านเราเนี่ยที่ผลิตกันมาเยอะแยะเนี่ยก็เพราะว่าเราเปิดในส่วนที่เรายกระดับเมื่อประมาณสักหลายเป็น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ในสายที่เรายกระดับ จากสายให้ ทางด้านวิทยาลัยด้านครูมาเป็นราชภัฏ
อืม
มาเป็นมหาวิทยาลัย แทนที่จะผลิตไปตามชุมชนที่ตัวเองเคยสัญญาไว้เป็น Community College หรือ
อื ม
Community University แต่ไปผลิตเหมือนกันหมดเลย ทุกสาขา
ก็เลยล้นใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เลยล้นฮะก็เลยเยอะเกินไปและคนล้นเนี่ยก็ต้องมาแย่งงานในบางที่เท่านั้นเอง นั่นส่วนแต่ผมก็ไม่ได้blame supply side อย่างเดียวหรือฝั่งคนผลิตอย่างเดียวนะอีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นเรื่องการมอง
ค่ะ
vision ของประเทศ ในการที่จะยกระดับ demand ให้ได้ ประเทศที่เขาหลุดพ้นจากกรอบmiddle income trap อย่างที่ว่าเนี่ยเขาต้องการยกระดับ demand ทั้งประเทศให้มันสูงขึ้น นะฮะเพราะไม่สูงขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะ absorb คนที่จบปริญญาได้หรอก หรือจบคนปวสที่มีการศึกษาสูงได้
แปลว่างานที่ต้องทำควบคู่กันไป2อันเนี่ยอันแรกก็คือในระดับนโยบายที่ต้องอาจจะต้องมีการปรับ
ครับ ปรับโครงสร้างอุปสงค์
โครงสร้าง
ด้านอุปสงค์ให้ได้
นะคะรวมถึงหลักสูตรให้มันตรงกับความต้องการของตลาดอีกอันนึงก็คือตัวของผู้เรียนเอง
ฮะ ฮะ ครับ
ของคนที่จะหางานทำเองก็ต้องอ่านอนาคตให้ออกดูตลาดให้ออกว่าเรียนอะไรมาแล้วจะ
ใช่อย่าเรียนตามกัน คือ
อย่าเรียนตามกันใช่ไหมบ้านเราเรียนตามกันเยอะนะอาจารย์
ตามกัน ฮะใช่ก็เรียนเฮเฮกันไปนะฮะแต่ยิ่งตอนนี้ก็มันก็สอบอาจจะเป็นการสอบรวมอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนสมัยก่อนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็พยายามจะให้ได้สาขา มันก็จะเฮไปบางสาขาแต่มันก็คือสอบตามกันและสอบไปตามทิศทางที่ตัวเองยังมีความต้องการอยู่ แต่ไม่ได้มองทิศทางเขาว่าเออใช่ไหมแต่ก็โอเคแหละยอมรับว่าสาขาบางสาขานี่นะไอ้3-4สาขาแรกเนี่ยที่เป็นที่นิยมเนี่ย
ค่ะ
โดยที่เกี่ยวข้องสุขภาพทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นะฮะอัตรา mismatch กับในส่วนของตลาดนี่น้อย
น้อย
เพราะเป็น professional
แพทย์
แพทย์
พยาบาล
หมอฟัน
หมอฟัน
แพทย์พยาบาลพวกนี้นะในกลุ่มสุขภาพหรือว่าทางด้าน
ค่ะ
public health ต่างๆพวกนี้นะฮะมันยังไปได้
ค่ะ
นะฮะถ้าเขาสามารถจะเข้าเรียนได้สอบได้นะฮะเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราก็
ค่ะ
require คนบุคลากรส่วนนี้เยอะเพราะเราก็เป็น aging society เราก็จะมีคนสูงอายุเยอะต้องการ care จากกลุ่มคนที่เป็นมีความเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพนะฮะเพราะฉะนั้นในสาขาพวกนี้ยังไปได้
ค่ะ
วิศวะก็ต้องเป็นวิศวะให้เลือกให้ดีนะเพราะ
ต้องเก่งเลยใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
นะฮะต้องเก่งฮะต้องเก่งแล้วก็ เราก็ต้องเป็นมาตรฐานอาเซียนหรือมาตรฐานสากลเพราะว่าถ้าทำไม่ได้จะได้ไปทำที่อื่นได้ด้วย
ค่ะ
นะซึ่งเกรดของเราก็ที่จริงก็สูงอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ในแง่คุณภาพของผู้จบนะแต่ว่าถ้าจะไปออกไปสู่arena ที่เป็นสากลแบบนั้นเนี่ยนะเขาก็คงจะต้องเก่งกว่านี้แล้วก็ต้องเพิ่มเติมหลายอย่างนะอย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยวิศวะเราเก่งแต่ว่าบางทีผู้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คงจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
improve ให้มันเป็น multi skill
ค่ะ
นะหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีช่อง หาตัว niche market
ค่ะ
สำหรับตัวเองได้มากขึ้นนะ
สุดท้ายนี่อาจารย์มาที่ตัวเลขอาจารย์บอกนะคะบอกว่าในปีนี้เนี่ยเราอาจจะเจอกับภาวะของการตกงานของเด็กจบปริญญาตรีหรือว่าคนที่หางานทำเนี่ยหนักหนาสาหัสพอๆกับปี 2540 ซึ่งเป็นปีที่เราเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้ง
ครับ
จริงหรือเปล่าอาจารย์คะ
ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมพูดตอนนั้นนี่ก่อนที่จะมันเป็น speculation ก่อนที่จะ
ค่ะ การคาดการไว้ใช่ไหมคะค่ะ
มีเรื่องราวที่สงบลงได้
ค่ะ
ถ้าไม่สงบนี่นะฮะมันจะเหมือนกับที่เราพยากรณ์เมื่อตอนต้นปีถ้า growth ไม่ถึง 2% เนี่ยยังไงปริญญาตรีก็จะขึ้นไปเกินแสนคนแน่นอนนะฮะ
จบปีละประมาณ
300,000นะฮะเนี่ย 300,000
300,000 ตกงาน 100,000นี่
ก็1 ใน 3นะฮะเพราะจะมีคนใหม่คนเก่าเข้าออกอะไรเงี้ยนะฮะ
1 ใน 3 ค่ะ
แล้วปกติแล้วเนี่ยคนเศรษฐกิจเราก็ยังโตอยู่มันก็ยังดูดซับไปได้ระดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากมันไม่สามารถจะดูดซับได้เพราะ growth ต้อง 4% อ่ะ ถ้า growth แค่ 2% 1% อย่างนั้นเนี่ยใครๆก็เดาได้ว่ามันจะต้องมีปัญหาแน่นอนในการที่จะดูดซับคนแล้วเขาก็จะไม่อยากจะขยายใช่ไหมกิจการต่างๆพวกนี้แต่ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือว่าผมดูจากไอ้เปรียบเทียบ กับตัวเลขเดิมแล้วลองนั่งมาดูใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์ดีขึ้นกว่าเราน่าจะยืนอยู่ในประมาณแสนคน
เรียนภาวนาให้อาจารย์เดาผิดนะ <laughs> ประมาณแสนต้นๆซึ่งก็ยังถือว่าเป็นจำนวน
ไม่ถึง 150,000ประมาณแสนต้นๆนะฮะไม่ มากอย่างที่คิดแล้วเพราะปีนี้ยังไงก็ตามก็คงจะขึ้นได้เต็มที่ก็น่าจะ2 กว่า
ค่ะ
2 กว่าก็เท่ากับปีที่แล้วก็หมายว่าแรงงานใหม่ที่ออกสู่ตลาดแรงงานเนี่ยในไตรมาสที่พูดถึงว่าเมื่อตอนที่เขาว่างาน70,000กว่าคนเนี่ยในปีตรีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นไตรมาสแรกนี่ยังไม่รวมไตรมาส2ซึ่งปริญญาตรีเริ่มจบอีกมาอีก
ค่ะ หนักกว่าใช่ค่ะ
งั้นตรงนี้ผมคิดว่าตัวเลขที่จะปรากฏให้ชัดเจนนะคือตัวเลขไตรมาส3 หรือไตรมาสถัดไปก็จะเห็นว่าน่าจะคือหลักแสนอาจจะได้เห็นคือ
ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นอย่างที่อาจารย์คาดการไว้หรือเปล่าก็จะขึ้นอยู่กับการที่จะฟื้นแล้วก็พยุงเศรษฐกิจ
ใช่ฮะใช่
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้มัน
ต้องเร่งเครื่องสุดๆเลย
ไปถึงได้ขนาดไหนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับครับยินดีครับ
ทั้งหมดก็คือรายการกรุณาทอล์คทูมีในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งวันนี้ดิฉันและอาจารย์ยงยุทธลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ